การใช้งานโปรแกรมบีบอัดไฟล์ 7zip สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมป๊อกซ่าไอทีกันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำการแยกไฟล์บีบอัดออกเป็นส่วนๆนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ไฟล์บีบอัดเราก็มักที่จะบีบเป็นไฟล์เดียวนะครับ หรือถ้าเราต้องการที่จะบีบเป็นส่วนๆ เราก็สามารถที่จะสั่งบีบได้เลยนะครับ แต่สำหรับในกรณีที่เรามีไฟล์บีบอัดอยู่แล้วนะครับ แล้วเกิดอยากจะแบ่งเป็นส่วนๆในภายหลังนะครับ เราก็สามารถที่จะทำได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องมาทำการแตกไฟล์และบีบใหม่นะครับ ตรงนี้ตัวโปรแกรม 7zip ก็จะมีความสามารถให้เลยนะครับ ส่วนจะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวไปติดตามกันได้เลยครับ ครับผมก็จะอยู่ใน Document กันเหมือนเช่นเคยนะครับ โดยไฟล์ที่ผมได้เตรียมไว้นะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 ชนิดนะครับ นั่นก็คือไฟล์บีบอัด .7z แล้วก็ไฟล์บีบอัด .exe นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตการแยกไฟล์บีบอัด .7z นะครับ ออกเป็นส่วนๆนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมก็สามารถที่จะเตรียมไฟล์บีบอัดนะครับในแต่ละชนิดไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ค่อยทำการแบ่งเป็นส่วนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มแบ่งในส่วนของไฟล์บีบอัด .7z กันก่อนนะครับ
7
Z.
1
Of.
4
ครับผมจะมาอยู่ที่โฟลเดอร์ 7z นะครับ ที่ผมได้เตรียมไว้ ก็จะได้เห็นตัวอย่างกันอย่างชัดเจนนะครับ ผมเลยทำโฟลเดอร์แยกไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะกด Enter เข้าไปในโฟลเดอร์ 7z เลยนะครับ
Items view list. NVDA portable dot.
7
Z not selected.
1
Of.
1
ครับผมตอนนี้ก็จะเจอไฟล์บีบอัดนะครับ NVDA Portable .7z นะครับ แต่โปรแกรมก็จะอ่านเป็น 7z นะครับผม
Selected.
โอเค ผมกด select ก่อนนะครับ ลูกศรล่างเมื่อกี้เขายังไม่ได้เลือกนะครับ เมื่อเจอไฟล์บีบอัดแล้วนะครับ เราก็จะเปิดไฟล์บีบอัดเลยนะครับ อาจจะกด Enter นะครับ เพื่อที่จะเปิดไฟล์บีบอัด หรือสามารถที่จะกดแอปพลิเคชันแล้วก็เลือกโปรแกรมได้นะครับ แต่ในที่นี้นะครับผมขอ กดปุ่มแอปพลิเคชันนะครับ เพื่อเลือกโปรแกรมนะครับ เพราะว่าในการกด Enter บางครั้งเขาอาจจะไม่ได้เปิดด้วยโปรแกรม 7zip นะครับ เพื่อเป็นการมั่นใจว่าเราจะเปิดด้วยโปรแกรม 7zip ก็เดี๋ยวผมขอกดแอปพลิเคชันแล้วกันนะครับ
Context menu.
โอเค จากนั้นก็ไป 7zip Sub Menu ครับ
Open WinRAR add to
7
edit with note
7
dash zip submenu.
7
โอเค กดลูกศรล่างเลยนะครับ แล้วก็ผมก็ย้อนกลับมานะ โดยการกดลูกศรบนนะครับ แม่ชอบเลยทุกทีเลยนะครับ เมื่อเจอ 7zip Sub Menu แล้วนะครับ ก็กดลูกศรขวาได้เลยครับ
เปิดเอกสารสระเอ
ครับผมมาที่เปิดเอกสารนะครับ กด Enter เข้าไปได้เลย
C.
ใส่รหัสผ่าน
Dialog.
โอเค เดี๋ยวผมขอใส่รหัสผ่านกันนะครับ
P O K Z A P O K Z A C colon back.
โอเค เนื่องจากว่าไฟล์ตัวนี้เป็นไฟล์ที่ผมได้ทำการเข้ารหัสไว้นะครับผม ก็หลังจากที่ใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วก็กด Enter นะครับ เขาก็จะเปิดเข้าสู่ไฟล์ที่เราบีบอัดนะครับ ตอนนี้ก็หน้าต่างโปรแกรม 7zip ก็ได้ขึ้นมาแล้วนะครับ
Selected.
นี่นะครับ
NVDA portable semicolons.
ขนาด
Colon.
505
ครับผมก็เมื่อกี้ตัวเคอร์เซอร์เขายังไม่ได้ select นะครับ ผมเลยกดลูกศรล่าง ท่านผู้ชมก็จะได้ยินคำว่า select นะครับ โอเค เมื่อเราเข้ามาในตัวโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะกดย้อนนะครับออกไปจากตัวข้อมูลในไฟล์บีบอัดที่เราเปิดขึ้นมานะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาเข้ามาในข้อมูลของไฟล์ที่เราบีบอัดไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะย้อนออกไปนะครับ โดยการกด backspace นะฮะ
NVDA portable dot
7
Z semicolons.
ขนาด
นี่นะครับผมเขาก็จะย้อนออกมาแล้วนะครับ เป็น NVDA Portable .7z นะครับ คือเราออกมาอยู่หน้าไฟล์ .7z นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะกดแอปพลิเคชันนะครับ
Context menu.
แล้วก็ลูกศรขึ้นนะครับผมหาในส่วนของการแยกไฟล์นะครับ
Alternate string link dot
สร้างไฟล์สร้างโฟลเดอร์
CRC
หมายเหตุ คุณสมบัติรวมไฟล์ แยกไฟล์
dot dot dot.
สระแอ
เจอแล้วนะครับ แยกไฟล์ dot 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 นะครับ หรือบางท่านอาจจะเป็นแยกไฟล์นะครับ เขาไม่ได้อ่าน dot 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 ไว้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เมื่อเจอเมนูแยกไฟล์แล้วก็กด enter เข้าไปเลยครับ
แยกไฟล์
NVDA portable dot
7
Z dialog.
แยกไปยัง
Colon, combo box collapsed. Edit alt plus.
สระแอ
Selected C colon backslash users backslash user backslash documents backslash
7
Z backslash.
ครับผมตรงนี้ เราก็จะมาอยู่ในส่วนของแยกไปยังนะครับ ตัวนี้ก็เป็น edit box นะครับผมสามารถที่จะแก้ไขที่อยู่ได้นะครับสำหรับใครที่คล่องในการแก้ไขนะครับ แต่ถ้าไม่คล่องก็ไม่เป็นไรนะ จะมีปุ่ม browse นะครับ เราสามารถที่จะกดแท็บนะครับ
Dot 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 button.
ตรงนี้นะครับผมเขาก็จะบอก dot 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 นะครับ เราสามารถที่จะใช้ปุ่ม browse นะครับ แทนการกำหนดที่อยู่ไฟล์ได้นะครับ ว่าจะให้ไปลงที่ไหนนะครับ ไฟล์ใหม่ที่เขาได้แยกออกมานะครับ โดยตรงนี้ผมก็จะอยู่ที่ document แล้วก็อยู่ในโฟลเดอร์ 7z นะครับผม ก็ไว้ที่เดิมเลยครับ ที่เดียวกับไฟล์ .7z ที่เป็นไฟล์ใหญ่ ๆ นะครับ ที่เราต้องการจะแยกเลยนะครับผม โอเค ตอนนี้ผมเคอร์เซอร์ได้อยู่ที่ปุ่ม browse นะครับ ก็ผมจะไม่เลือกในส่วนของที่เก็บไฟล์นะครับ ผมจะกดแท็บผ่านไปเลย
ขนาดไฟล์ที่ต้องการแบ่ง
Comma.
ไบต์
Colon. Combo box collapsed. Edit selected.
10
M.
ครับผมตรงนี้ขนาดไฟล์นะครับ เราสามารถที่จะกดลูกศรขึ้นหรือลงนะครับ เพื่อเลือกขนาดตามรายการที่เขามีไว้ให้ได้นะครับเดี๋ยวผมลอง
100
M.
100
M selected.
อันนี้ผมกดลูกศรลงนะครับ
1,000
M.
650
M dash.
700
M dash.
4,092 4,400 8,128 23,040
M dash BD.
23,040
นี่ก็จะเป็นค่ามาตรฐานนะครับ ก็เป็นในส่วนของที่โปรแกรมได้มีมาให้นะ ก็จะเป็นในส่วนของ CD นะครับ แล้วก็ในส่วนของ DVD ทั้ง DVD 5 แล้วก็ DVD 9 แล้วก็ในส่วนของ Blu-ray นะครับ เขาก็จะตามพื้นที่ของตัวแผ่น ที่เขาจะจุไฟล์ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอกดลูกศรขึ้นไปอย่างรายการด้านบนสุดเลยนะครับ
8 4 4 7 6 1 1 10 10 10
M.
โอเค สุดแล้วนะครับ ในส่วนรายการตรงนี้เราสามารถที่จะใช้เป็นแนวทางที่จะกำหนดขนาดของข้อมูลที่เราอยากจะแบ่งได้นะครับ ว่าจะให้ข้อมูลมีขนาดแค่ไหนนะครับ แต่เราก็สามารถที่จะแก้ไขข้อมูลคร่าวๆได้นะครับ หากว่าไม่ตรงกับความต้องการของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกใช้รายการนะครับ ที่เป็นรายการแรกก็คือ 10M นะครับผมหรือ 10 เมกนะครับ ผมจะใช้รายการตรงนี้ แล้วก็ทำการแก้ไขนะครับ ในส่วนของข้อมูลเราสามารถที่จะพิมพ์นะครับตัวเลขแล้วก็ตามด้วยหน่วยของข้อมูลนะตัว M ใหญ่ก็คือเมกะไบต์แล้วก็ G ใหญ่ก็จะเป็นกิกะไบต์นะครับหากว่าเราไม่เลือกในรายการที่เขามีให้แล้วก็จะมาแก้ไขแบบผมนะครับเราสามารถที่จะพิมพ์ข้อมูลเข้าไปตรงๆได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขอลบเลข 10 ออกก่อนนะครับเนื่องจากผมจะแก้เป็นตัวเลขอื่น
1 0
Cap M.
0 1
โอเคลบเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เหลือแต่ตัว M อย่างเดียวนะครับก็คือเมกะไบต์นะครับ M ตัวใหญ่ผมจะใส่ 80 นะครับ
8 0
เนื่องจากว่าผมจะแบ่งไฟล์ละ 80 เมกะไบต์นะครับเมื่อเราใส่ข้อมูลนะครับเรียบร้อยแล้วก็สามารถที่จะกดแท็บไปได้เลยนะครับ
ตกลง
Button.
ผมจะมาที่ตกลงแล้วเราก็กด Space Bar ได้เลยครับ
Space. C colon backslash user.
รอสักครู่นะครับโอเคน่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะปิดโปรแกรม 7zip ก่อนนะครับจริงๆก็ถ้าไม่ปิดเราสามารถที่จะเลื่อนลูกศรขึ้นลงเพื่อสำรวจได้นะครับแต่ว่าเพื่อไม่ให้สับสนนะครับผมจะปิดโปรแกรมและเราจะย้อนไปที่ห้องโฟลเดอร์ 7z นะครับที่อยู่ใน My Document ของเรานะครับ
C colon backslash.
โอเคนะครับเราก็จะย้อนกลับมาในโฟลเดอร์ 7z เดี๋ยวผมลองเลื่อนลูกศรนะครับสำรวจดูว่ามีไฟล์ใหม่ขึ้นมาหรือเปล่านะครับ
NVDA portable dot
7
Z dot
0 0 1 2
of
6
NVDA portable dot
7
Z dot
0 0 2 3
of
6
NVDA portable dot
7
Z dot
0 0 5 6
of
6
โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็มีไฟล์ขึ้นมาแล้วนะครับก็ตั้งแต่ 001 จนถึง 005 นะครับเราก็ได้ไฟล์แยกออกมานะครับมีอยู่ 5 ส่วนนะครับก็แยกกันออกมาโดยใช้เวลาไม่นานเลยนะครับก็เนื่องจากว่าตัวโปรแกรมเขาไม่ได้เสียเวลาที่จะบีบอัดไฟล์นะครับเขาเพียงแค่แยกออกมาเป็นส่วนก็จะใช้เวลาเร็วกว่าปกตินะครับเราก็ได้ไฟล์บีบอัด .7z นะครับที่แยกออกมาเป็นส่วนๆแล้วนะครับโดยจะมี 001 นะครับต่อนามสกุลไฟล์ .7z นะครับมีกี่ส่วนตัวเลขก็จะเยอะตามส่วนนั้นๆเลยนะครับในไฟล์นี้ก็จะถึง 005 นะครับก็เท่ากับว่าเรามีอยู่ 5 ส่วนนะครับตรงนี้ ก็นอกจากไฟล์ในส่วนของ 7zip แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองแบ่งไฟล์ที่เป็น .exe ดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมกด backspace ออกจากโฟลเดอร์ 7zip ก่อนนะครับ
Items view list.
แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์
E X
2
of
4
โอเค exe นะครับ เดี๋ยวผมจะกดเข้าไปเลย
Items view list. Selected.
ผมก็จะมีข้อมูลนะครับ nvda portable exe นะครับ ก็จะเหมือนกับไฟล์ .7z ที่เตรียมไว้เมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ก้อนใหญ่ ๆ เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาแยกดูว่า .exe เมื่อเราแยกส่วนมาแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ โอเค เมื่อนำเคอร์เซอร์มาที่ไฟล์ exe แล้วเดี๋ยวผมกด application เลยนะครับ
Context menu.
แล้วก็เปิดด้วย 7zip นะครับ เราจะไม่กด enter นะครับ เพราะว่าถ้าเรากด enter จะหมายถึงการคลายไฟล์นะครับ เขาก็จะเปิดในส่วนของตัวช่วยคลายไฟล์ .exe ขึ้นมานะครับ โอเค เรากด application แล้วเดี๋ยวผมเลื่อนลูกศรไปที่ 7zip submenu เลยนะครับ
Open O run as at WinRAR add to fake troubleshoot pin to
7
dash zip submenu.
7
โอเค เจอแล้วกดลูกศรขวา
เปิดเอกสาร สระเอ
โอเค เปิดเอกสารนะครับ
ใส่รหัส
เดี๋ยวใส่รหัสผ่านก่อน
P O K Z A P O K Z A
เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ
C colon back.
โอเค เมื่อใส่รหัสผ่านแล้วก็กด enter นะครับ เขาก็จะเปิดโปรแกรม 7zip ขึ้นมา แล้วก็เข้ามาอยู่ในไฟล์บีบอัดนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นข้อมูลที่อยู่ข้างในไฟล์นี้นะครับ ซึ่งในไฟล์นี้ผมบีบเป็นโฟลเดอร์ NVDA ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะกด backspace ออกจากไฟล์นี้ก่อนนะครับ
NVDA portable.exe semicolons.
ขนาด
โอเค ตอนนี้เขาก็จะออกมานะครับ อยู่หน้าไฟล์ NVDA Portable แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ไม่จำเป็นต้องกดลูกศรขึ้นลงนะครับเขาไม่อ่าน select ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้ก็ตัวเคอร์เซอร์เขาเลือกให้อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่ได้ยินเสียง select not select นะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ โอเค เมื่อเราอยู่หน้าไฟล์แล้วกด application
Context menu.
เลื่อนลูกศรขึ้นนะครับ ไปที่แยกไฟล์นะครับ
Alternate link.
สร้าง
CR.
หมายเหตุ คุณรวมไฟล์ แยกไฟล์
Dot dot dot.
สระแอ
โอเค เมื่อเจอแยกไฟล์ dot แล้วก็ enter เข้าไป
แยกไฟล์
NVD.
โอเค ในส่วนนี้เราก็จะมาอยู่ในช่อง edit นะฮะ ช่องแก้ไขในส่วนของที่อยู่นะฮะ เราก็จะไม่แก้นะฮะ เราจะให้เขาอยู่ในโฟลเดอร์ .exe นะครับ ที่อยู่ใน document
Dot dot dot. Button.
กดแท็บไปนะครับ
ขนาดไฟล์ที่ต้องการแบ่ง
Comma.
ไบต์
Colon. Combo box collapsed. Edit selected.
10
N.
โอเคนะฮะ ขนาดไฟล์ตอนนี้ก็จะเลือกอยู่รายการแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้วิธีลบนะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ พิมพ์เอาดีกว่านะครับ จาก ที่สาธิตก่อนหน้าเราใช้วิธีเลือกเป็นรายการนะครับที่เราต้องการและเราก็จะแก้ไขนะครับแต่ในขั้นตอนนี้เดี๋ยวผมลบเลยนะครับ
Blank.
แล้วผมจะพิมพ์เอาเป็น
1 5 0
150M แล้วกันนะครับ
Cap M.
เนื่องจากว่าไฟล์ของเรามีขนาดไม่ใหญ่นะครับขนาดก็น่าจะประมาณ350 เมกะไบต์นะครับในการแยกเราก็จะแยกให้พื้นที่น้อยกว่าขนาดไฟล์ทั้งหมดของเรานะครับผมจึงได้ใส่ไป150 เมกะไบต์นะคิดว่าเขาน่าจะแยกเป็น2หรือ3ไฟล์นะครับโดยประมาณเมื่อเราพิมพ์นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะกดแท็บไปได้เลยนะครับ
ตกลง
Button.
เมื่อเจอปุ่มตกลงแล้วก็กด Enter ไปเลย
C colon back.
รอสักครู่นะครับโอเคคิดว่าน่าจะเสร็จแล้วเพื่อไม่ให้สับสนเดี๋ยวผมขอปิดโปรแกรม 7zip ก่อนนะครับจริงๆก็ถ้าไม่ปิดท่านผู้ชมก็สามารถที่จะเลื่อนลูกศรขึ้นลงเพื่อสำรวจว่ามีไฟล์ใหม่แล้วหรือยังนะครับแต่ว่าในคลิปนี้เดี๋ยวขอปิดก่อนนะครับ
C colon backslash.
โอเคแล้วก็เราจะย้อนกลับมาที่ Document นะครับแล้วเราจะอยู่ในโฟลเดอร์ exe เดี๋ยวผมจะลองเลื่อนลูกศรล่างดูว่ามีไฟล์ขึ้นมาหรือยังนะ
NVDA portable.exe dot
0012
of
4
NVDA portable.exe dot
0034
of.
4
โอเคนะครับตัวไฟล์มาแล้วนะครับก็จะเป็น nvda portable.exe แล้วก็ตามด้วย001นะครับนั่นก็คือไฟล์ส่วนที่1จนถึง003นะครับก็คือเขาแยกออกมาเป็น3ส่วนนะครับตอนนี้ตัวไฟล์ก็ได้แบ่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งโปรแกรม 7zip ก็จะมองเห็นไฟล์ .exe ที่บีบอัดเป็นส่วนๆแล้วเป็นไฟล์บีบอัดปกตินะครับเราก็จะไม่สามารถที่จะนำไฟล์ .exe ที่เป็นส่วนๆเหล่านี้ไปเปิดได้กับเครื่องทั่วๆไปนะฮะที่ไม่ได้ติดตั้งโปรแกรมบีบอัดไฟล์นะครับตรงนี้ก็อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับถ้าจะนำไปเปิดกับเครื่องอื่นๆนะครับก็อยากจะให้เลี่ยงไปใช้ในส่วนของ .7z มากกว่านะครับถ้าเราต้องการจะแยกไฟล์เป็นส่วนๆนะครับหรือถ้าเรามีความจำเป็นนะครับที่จะแยก .exe เป็นส่วนๆก็สามารถที่จะแยกได้นะครับเหมือนที่สาธิตในคลิปแต่ในการนำไปใช้ก็จำเป็นที่จะต้องติดตั้งโปรแกรมที่ไว้คลายไฟล์ด้วยนะครับ ในการที่เราจะคลายไฟล์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับให้เราไปอยู่ที่ 001 นะครับ แล้วถึงจะกดคลายไฟล์ได้ตามปกตินะครับ ในส่วนตรงนี้ก็สามารถที่จะนำไปทดลองทำกันได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกด backspace ออกมาก่อนนะฮะ
Items view list.
โอเค ผมย้อนมาอยู่ที่ Document แล้วนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ในส่วนของการแยกไฟล์บีบอัดออกเป็นส่วนๆนะครับ เราก็สามารถที่จะนำไฟล์ที่แยกไปแล้วนะครับ ไปทำอย่างอื่นต่อได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องมาเสียเวลาในการบีบไฟล์ใหม่ แล้วก็ในการแบ่งเป็นส่วนๆแบบนี้ก็ใช้เวลาเร็วกว่าที่จะต้องมาบีบไฟล์ใหม่ด้วยนะครับสำหรับใครที่มีไฟล์บีบอัดที่มีขนาดเยอะนะ อย่างเช่นอาจจะมีขนาด 20 กิกะไบต์นะ 30 กิกะไบต์ แล้วเราอยากจะแยกเป็นส่วนๆนะ ส่วนละ 5 กิกะไบต์ ก็ใช้เวลาแยกไม่ถึงนาทีนะครับ แต่ถ้าเราจะต้องทำการบีบอัดไฟล์ใหม่ ก็คงต้องใช้เวลานานแน่ๆนะครับ ตรงนี้ก็นำไปใช้งานกันได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ